เปลี่ยนฐาน
สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งร่ำนะคะ เป็นนักศึกษาค่ะ ตอนนี้ก็ดีใจค่ะ ได้แบบได้เจอเพื่อนใหม่ได้เจอสังคมใหม่ๆนะคะ แล้วก็รู้จักกับพี่ที่แบบอยู่ตามฐานต่างๆด้วย ถึงแบบเราอยู่กลุ่มเดียวกันก็จริงแต่แบบแต่ละฐานอะเราแบบ ได้คู่ไม่ซ้ำกันเลยมันทำให้เราอะค้นพบอะไรบางอย่างของตัวเองว่าอ๋อความชอบแบบเนี้ยเราอะทำงานกับคนนี้ได้ ตอนแรกก็คือยังไม่รู้นะคะว่ากิจกรรมเกมต่อใจเนี่ยมันคืออะไร แต่พอเข้ามาเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ มันคือการที่เรามาหาจุดเชื่อมโยงของเรากับคนที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนค่ะ ว่าเรามีอะไรที่มันคล้ายกันบ้างแล้วก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยค่ะ
มีกิจกรรมหรือฐานที่เราชอบไหมยกตัวอย่างสักหนึ่งฐานก็ได้คร่าวๆ
ก็คงนี่ค่ะเป็นเบนโตะเพราะว่าได้ของฝากกลับมาด้วยนะคะเขาก็จะมีอาหารหลากหลายให้ได้เลือกนะคะ แล้วก็เขาอ่ะถามคำถามแรกเราเลยว่า กิจกรรมเนี้ย คิดว่าได้เกี่ยวกับอะไร ทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าได้เกี่ยวกับอาหาร แต่อันที่จริงอ่ะมันคือการได้เกี่ยวกับเรื่องสังคมค่ะว่าเรามีกล่องข้าวเหมือนกันแต่ข้างในอ่ะเราไม่เหมือนกันเลย แต่เราสามารถเชื่อมโยงอะไรถึงกันได้บ้าง โอ้สนใจแน่นอนค่ะ อยากมาค่ะ เนี่ยเราเป็นวันหยุดด้วยแล้วเราก็มาพักผ่อนจิตใจของตัวเองได้มาหาแฟชั่นอะไรใหม่ ๆ ค่ะ